มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเย็นเอาว่า
สวัสดีตอนเย็น วันนี้ได้มีโอกาสกับกลุ่มเพื่อนแพง
เดี๋ยวมา
มาดูตะวันตกดินที่
ตกน้ำ
ตกน้ำตัวนี้
หาดเจ้าหลาวนะครับได้เบิ้งเจ้าหูบ บัดนี้ไทยเฮามาสัมผัสด้วยตัวจริง
อากาศดีมากสดชื่นอากาศ
สุดยอด กินส้มตำ กินส้มตำและตำมะละกอโอ้โหถ่ายรูปหน่อย
ขอสดแก้วเขาบอกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องเออเอาเดี๋ยวนะเขามาใช้แต่ท้ายลูกนี่ฟ้าวกินไปใช้กันเนี่ย เอาละเอาละ
อย่าเห็ดขนลุกว่ะ
คนลุกคนลุก
เฮ็ดคือที่โหดเสาอะไรหมอ
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
เฮ้ยสร้างภาพกันเมื่อไก่หด
เอาเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย เดี๋ยว อันนี้เราจัดมหกรรมส้มต
เอาว่าไปน้ำ
ลีลา
มากเลย
รสเด็ดเผ็ดมัน จากเพื่อนแพงยโสธร ครับ นั่นน่ะเสียมบาท
เอาภาคไปน้ำ
วันนี้มีความสุขมาก
โลดหมดแล้ว แซ่บ
เอาห้องบอกเฮ้ยพูดใจ ขอโทษ
เพราะว่ามันมันไปไกลนะเนี่ย
แม่เขาสอน
ใช่ไหมมันไปไกลใช่ไหม
เขาจะว่าเขามัน
จะยกขึ้นมา
ขอโทษขอโทษทำไม
หาพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย เชิญเชิญ
เดี๋ยวนะพี่ทำไมเขาเห็นเนี่ย
ถ้ามันแซ่บมันดีปานนี่กินให้มันเป็นอุตสาหกรรมไปเลย
ฉันมาดูดค่ะฉันมาดูด
อันชุมักแต่มาหุ้ชุมักตายมาไก่ปะนี่ แล้วมากินที่บ้าน
อันนี้เขาเรียกว่าตำทะเลที่บ้านทำตำปลา
โอ้ย
นี่ละของแท้ตำทะเล ของแท้ตำทะเล
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก อร่อยมากเลย
เขาเรียกว่าตำทะเล อันนี้ของแท้เลย เอฟ
มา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 
เอฟ เขาเรียกว่าตำทะเล
ไก่ภาคให้หน่อย
อ่าตอนนี้ตาส้มตำค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ละคนที่ตำนะคะบอกได้เลยเรียกกระเชฟมาเอง ดูบรรยากาศสิคะด้านนู้น คนเยอะมากเลยค่ะนะคะ ส่วนมากนะคะเขาจะมากินส้มตำกันค่ะคนนี้กำลังโซยค่ะโซยส้มตำแบบแซ่บๆเลยค่ะโซยค่ะอ้าปากค่ะโอ้ยดูสิคะ ค่ะ ทั้งเส้นเลยค่ะเอาขึ้นเลยค่ะ ดูค่ะดูค่ะ บรรยากาศเนาะ ค่ะ ตอนนี้ริมหาดเลยนะคะบูรพาบีชค่ะ ที่เจ้าหลาวนะคะ
อย่าออกดังเด้อ
รู้กันว่าสันละค่ะ
เฮ็ดน้ำมาเป็นได้เพียง กินแปลกมวนด้วยเนี่ย กินแปลกเพื่อนจ้ะ อันนี้ช่วยให้เสียงดีนะคะ
อืม
เสียง
เตรียมตัวให้ไป
เสียงแหบมหาเสน่ห์ค่ะ
แห่บันเทิง อืมบรรยากาศ
ฝีมือการตำเป็นตาได้ผัวปะคะ
หัวสิบเป็นตาได้หลายคนนี้ได้นี่
เอาบอก
ภาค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 
ตัวนี้ฝีมือการตำนะคะ ตัวนี้จะตำน้ำจิ้มเอ่อซีฟู้ดค่ะ เนาะเดี๋ยวลองชิมกันนะคะ ว่าตอนเย็นจะเป็นยังไงนะคะ จะอร่อยหรือว่าจะท้องเสียกันนะ
เผ็ดไหม
อะไรนะคะ
เผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ แซ่บค่ะ
ถึงตีหนึ่งตีสองไหมเผ็ด
อะไรนะคะ
ตีหนึ่งตีสอง
เผ็ดค่ะ เผ็ดถึงตีหนึ่งตีสองรบกวนสิคะทำตัวอย่างค่ะทำตัวอย่างค่ะเผ็ดเป็นตัวอย่างค่ะ
ตัวอย่างการเผ็ดค่ะ การเผ็ดตัวอย่าง
สิอ่า
ลองซีฟดูสิคะ
อืม ภาพกำลังได้ภาพได้